โอ้ยพี่แซมพี่แซม
ครับ
อยากฟังเสียงจากนี้คันเลยครับเนี่ย
คันนี้เหรอ
ใช่ครับผม
โอเครอแป๊บนึงนะ เป็นไง
สุดยอดเลยครับโอ้ย ลั่นๆเลยครับ
ดังว่ะ
อุ้ยคันขาวด้วยคันขาวด้วยครับ
คันนี้เหรอ
ใช่ครับผมคันนี้เลย
โอเค จัดให้ เอาอีกไหม
เอาคันนู้นนะครับคันสีฟ้าครับ
คันไหนคันฟ้าเหรอ
ใช่ครับก็หนึ่งเลยครับ
มา มา
ยอดครับโอ้โห อันนี้
คันไหนเพราะสุดครับ
คันไหนดีครับทุกคนคอมเมนต์มาเลยครับ
ได้ครับคอมเมนต์มานะชอบคันไหนเดี๋ยวอัดคลิปยาวให้